เปิดสาเหตุแจ็คเดอะโกสสั่งพักงานวีวี่ลูกน้องคนสนิททำแฟนรายการช็อก โดยทางด้านผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าทางด้านทีมงาน The Ghost Radio ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีใจความระบุว่าแจ้งให้ทุกคนทราบเรื่องการพักงานของทีมงานน้องวีวี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในหน้า Facebook ของน้องวีวี่และตามข้อเท็จจริงที่รับทราบจากแฟนรายการที่เกี่ยวข้อง พร้อมบอกว่าการพักงานของน้องวีวี่อาจจะทำให้แฟนรายการหลายท่านขุ่นเคืองใจพอเงื่อนไขและเหตุการณ์เกี่ยวกับวินัยในการทำงานกับการสื่อสารกับแฟนรายการ คือกฎเหล็กและข้อห้ามที่ผมย้ำและบอกกับทีมงานมาโดยตลอด ขณะที่ทางด้านน้องวีวี่ผีหน้าสวยโพสต์สาเหตุถูกพักงาน โดยบอกว่าสาเหตุที่ถูกพักงานเพราะตนเองถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน แล้วตนเองไปโกหกพี่แจ็คว่าจะเอาเงินไปจ่ายธนาคารที่จะมายึดบ้านขอยืมเงิน ซึ่งพี่ก็ให้ด้วยความไว้ใจ สุดท้ายยอมรับว่าตัวเองโง่เอง สมควรแล้วที่ถูกพักงาน